สวัสดีครับมาพบผมนะครับทีมงาน T.G Auto นะครับวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะฮะ Kawasaki Versys 650 นะครับ ติดตั้งอะไรติดตั้ง projector Bi-LED นะครับ เป็นเลนส์ blue นะฮะสวยงามเลยเห็นไหมนะครับ เลนส์ blue เป็นเลนส์ที่อัปเกรดมาจากเลนส์ clear นะฮะเพิ่มความคมชัดของแสงได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ cut off คันนี้บอกเลยว่าคมมากนะฮะความเข้มแสงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นระบบ Bi-LED แล้วนะ เข้มแสงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรีวิวต่อไปเดี๋ยวผมรีวิวของลำแสงให้อีกทีแล้วกันเนาะจะได้เห็นกันชัดๆว่าสว่างขนาดไหนนะครับสำหรับ projector Bi-LED นะครับเลนส์ blue นะตัวนี้นะครับ วงแหวนสไตล์ BMW สไตล์นะครับ วงแหวนก็เป็นวงแหวน LED อะคริลิกนั่นเองนะครับ เพิ่มเติมคันนี้เพิ่ม LED bar ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าติดคู่นะ โอเคครับ เรามาดูวงแหวนกันนิดนึงนะฮะ ระบบวงแหวน BMW สไตล์หน้าตาประมาณนี้นะครับ ชัดเจนนะสวยงามเลยนะฮะ ก็ไม่เน้นลูกเล่นมากนะครับ เน้นการใช้งานเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าระบบ Bi LED เนี่ยให้ความเข้มแสงที่ดีกว่าระบบซีนอนนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเคครับ เพิ่มเติมครับ LED bar ครับ สวยเลยนะครับ LED bar นะ ประมาณนี้นะครับ LED bar นะครับทำงานตามไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เปิดไฟผ่าหมากเลยครับชัดเจนนะกระพริบตามไฟผ่าหมากนะครับ ปิดเลยครับ ไฟหน้าเป็นระบบไฟหน้าติดคู่นะครับ ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับ เปิดไฟหน้าเลยครับ ทั้งสูงทั้งต่ำเลยนะครับ ไฟสูงครับ ชัดเจนเนาะปิดเลยครับ โอเคครับ ปิดไฟหน้าเลยนะครับ โอเคก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับติดตั้ง projector bigbike และรถยนต์ทางเราให้ยินดีให้บริการเลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G Auto ไว้นะครับ ผลงาน bigbike และรถยนต์มีให้อยู่แล้วเนาะสำหรับ projector แล้วก็อย่าลืมนะครับ bigbike มือสองคัดคุณภาพทางเราก็มีจำหน่ายเช่นกันนะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลานะครับอ่ะย้ำอีกนิดนึงนะ อันนี้เป็น projector Bi-LED ใช้เป็นหลอดตัวระบบ LED แล้วนะครับ ความร้อนน้อยนะฮะรับประกันงานให้1 ปีด้วยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาครับ สวัสดีครับ